สวัสดีครับท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านกลับมาพบกับรายการรอบรู้กับมสธ.กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากวันนี้นะครับก็เป็นงานวิจัยจากสาขาวิชาศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชซึ่งมีชื่อว่าการพัฒนาชุดฝึกอบรมทางไกลเรื่องอุทกภัยจากน้ำป่าสำหรับโรงเรียนในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2ครับแม้ฟังจากชื่อแล้วน่าสนใจมากๆเลยนะครับคุณครูหรือท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยแนวนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับสำหรับวิทยากรที่ให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้ท่านก็เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชท่านนี้ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์สังสรรค์อนันต์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับวันนี้มาชวนอาจารย์คุยถึงงานวิจัยที่เหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้เลยนะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> เพราะว่าฝนตกกันมากมายทีเดียวตอนนี้
ใช่ค่ะ
นะครับเอาละครับ เริ่มของช่วงแรกของรายการเนี่ยนะครับต้องถามอาจารย์หน่อยว่ามีแรงบันดาลใจยังไงถึงให้ความสำคัญมาศึกษางานวิจัยเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ค่ะก็จากการที่เราจะเห็นว่าในทุกๆปีของฤดูฝนมันจะมีฝนตกหนักใช่ไหมคะทีนี้มันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ถ้าสมมติว่ามันมีมรสุมพัดผ่านมันก็จะทำให้ฝนเนี่ยมันจะยิ่งตกหนักมากแล้วมันก็จะยิ่งตกนานยิ่งขึ้นโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าไปตกในเขตบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยนะคะก็จะทำให้เกิด
ครับ
อุทกภัยน้ำป่าซึ่งมันจะทำให้ดินถล่มแล้วก็มีน้ำป่าไหลหลากตรงนี้ก็คือจุดเริ่มต้นว่าอยากจะศึกษาเรื่องนี้ นะคะ สาเหตุเลยจริงๆว่าทำไมมันต้องเกิดน้ำป่าก็คือเหมือนกับว่า เราก็รู้ว่าแพร่เนี่ยมีการตัดไม้ทำลายป่าค่อนข้างเยอะเสร็จแล้วก็ พื้นที่ที่เกิดอุทกภัยก็จะเป็นพื้นที่ที่เกิดแบบซ้ำประจำทุกๆปีแล้วก็เกิดความเสียหาย แบบเยอะทั้งต่อ ประชาชนทั้งต่อการเกษตรนะคะ ทีนี้เราก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราจะทำยังไงที่จะปลูกฝังให้คนเนี่ยเขาตระหนักเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้แต่การที่เราจะไปปลูกฝังคนเนี่ยมันยากก็เลยคิดว่ามันน่าจะเริ่มจากเด็กๆใช่ไหมคะ ประกอบกับหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยเขาก็ได้ระบุไว้ในสาระภูมิศาสตร์ว่าอยากจะให้เด็กเนี่ยรู้ถึงความสำคัญว่าเราจะต้องใช้ชีวิตกับสิ่งแวดล้อมอย่างไรตรงนี้มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะคะทีนี้ก็มาคิดต่อว่าแต่การที่จะไปปลูกฝังเด็กตรงนั้นเนี่ยครูเนี่ยแหละ ต้องเป็นคนส่งผ่านความรู้นั้นให้กับเด็กแต่ครูจะเลือกใช้สื่ออะไรถึงจะมีความเหมาะสม นะคะก็เลยเป็นที่มาที่ไปแล้วเราก็มารู้ว่าเอ๊ะถ้าเกิดเขาอยู่บนพื้นที่อย่างนั้นเราจะไปใช้คอมพิวเตอร์ซึ่งคอมพิวเตอร์ก็เป็นสื่อที่มันไฮเทคนะแต่มันอาจจะไม่เหมาะกับพื้นที่ตรงนั้นแล้วก็เลยกลายมาเป็นชุดฝึกอบรมทางไกล
ครับ อา
ค่ะ
ครับก็เรียกได้ว่าจังหวัดแพร่นี่ก็เป็นพื้นที่ที่มีความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของอุทก่ภัยกันบ่อยครั้งทีเดียว
ใช ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็จับกลุ่มประชากรกลุ่มตัวอย่างก็คือเด็กนักเรียนนั่นเอง
เด็กนักเรียนเด็กเด็กประถม
ประถมศึกษาด้วย
ค่ะถ้าเราจะไปให้เด็กๆป.1 ป.2 นี่คงไม่ได้เราก็เลยดูว่าเอ๊ะมีเด็กช่วงชั้นไหนเด็กๆชั้นไหนที่พอที่จะรับรู้ตรงนี้ได้บ้างเรียนจากชุดฝึกอบรมเราได้บ้างถ้าเกิดเราไปใช้กับเด็กๆมากๆนี่เขาจะไม่มีทักษะในด้านการอ่าน
ครับ
ถ้าป.5 ป.6 อย่างเงี้ยโอเคเขายังอ่านออกเขียนได้อย่างเงี้ยค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวเนื้อหานะค่อยไล่เรียงถามอาจารย์ไปนะครับทีนี้พูดถึงวัตถุประสงค์ของงานวิจัยชิ้นนี้บ้างนะครับอยากให้ท่านที่ศึกษาและก็สนใจเนี่ยทราบอะไรบ้างครับจากเรื่องนี้
ได้ค่ะ อืม วัตถุประสงค์มีอยู่4ข้อ
ครับ
ข้อแรกก็คือเราจะไปศึกษาความต้องการเขาก่อน
ครับ
ความต้องการคือถามว่าครูต้องการไหมเด็กต้องการไหมอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะคะอันที่2เนี่ยเราก็จะพัฒนาชุดฝึกอบรมแล้วเราก็จะหาประสิทธิภาพอันที่3ก็คือหาผลสัมฤทธิ์หรือหาความก้าวหน้าทางการเรียนแล้วอันที่4ก็คือศึกษาความคิดเห็นของเขาว่าหลังจากที่เขาเรียนจากชุดฝึกอบรมเราไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกยังไงเขามีความชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
ครับ
วัตถุประสงค์4ข้อ
สี่ข้อนี้นะครับฮะถ้าพูดถึงเรื่องของการพัฒนาชุดฝึกอบรมทางไกลเนี่ยนะครับน้องๆเยาวชนที่ชมรายการของเราวันนี้นะครับก็อาจจะยังสงสัยอยู่นะว่าชุดฝึกอบรมก็เคยใช้อยู่หรอกแต่ทางไกลนี่มันเป็นยังไง
ค่ะ อืม ค่ะก็เวลาที่เอาเริ่มจากการสร้างเลยไหมนะคะเริ่มจากการสร้างคือว่า
ดีครับ
เราจะต้องไปศึกษาเอกสารตำราก่อน
ครับ
ว่าเราจะทำชุดฝึกอบรมเรื่องนี้เนี่ยเราจะต้องไปดูในลักษณะของเนื้อหาวิชานะคะแล้วก็ไปทบทวนเกี่ยวกับการสร้างหลักการสร้างชุดฝึกอบรมทางไกลนะคะแล้วเราก็จะมาวิเคราะห์เนื้อหาออกมาว่ามีเนื้อหาอะไรบ้างที่เราจะเอาไปใส่ไว้ในชุดฝึกอบรมของเรานะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมาเขียนแผนการสอนซึ่งในแผนการสอนเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยหัวเรื่องแนวคิดวัตถุประสงค์นะคะแล้วก็กิจกรรมแล้วก็การประเมินนะคะรวมกระทั่งว่าเราจะต้องมีการตรวจสอบว่าชุดฝึกอบรมเนี่ยมีประสิทธิภาพจริงๆนะคะจากผู้เชี่ยวชาญแล้วเราค่อยเอาไปทดลองใช้ ทีนี้ตัวเนื้อหาเนี่ยได้มาจากไหน
อา
เนื้อหาก็ได้มาจากตอนที่วัตถุประสงค์ข้อที่1ตอนที่เราไปสอบถามความต้องการของเด็ก และของครู นะคะครูกับเด็กเนี่ยเขาจะตอบมาเลยว่าเขาอยากจะได้เนื้อหาอะไรบ้าง นะคะเด็กเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยอยากจะได้เนื้อหาว่าถ้าเกิดประสบอุทกภัยแล้วเนี่ย เขาจะต้องเตรียมตัวอย่างไรเขาจะต้องมีวิธีการ เอาชีวิตรอดจากอุทกภัยอย่างไร เพราะว่าบางทีมันเป็นเรื่องที่มันไม่คาดคิดที่มันจะเกิดขึ้น แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเขาเหมือนกับพูดง่ายๆคือ จะหนียังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
แต่อย่างของครูก็ลักษณะเหมือนกันกับของเด็ก แต่สิ่งที่ครูเพิ่มขึ้นมาคือครูอยากจะรู้ว่าเอ๊ะชุดฝึกอบรมเนี่ยมันทำยังไงเหรอเขาก็อยากจะทำ นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นข้อที่ตอบวัตถุประสงค์ข้อที่1ของเรา นะคะ
อืมครับดังนั้นก็สรุปก็แบบพูดถึงว่าการที่จะได้ชุดฝึกอบรมมาเนี่ยเราก็ต้องไปรีวิวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ไปรีวิวก่อน
สอบถามปัญหาต่างๆที่เขาต้องการ
ค่ะค่ะอันดับแรกเลยสิ่งที่สำคัญเลยคือควรที่จะไปถามเขาก่อนเพราะว่าบางครั้งเนี่ย สมมติว่าถ้าเกิดเราอยากจะทำเราก็จะทำตามใจเราซึ่งมันอาจจะไม่ตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายก็ได้
ครับ อืม ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
กลุ่มเป้าหมายเขาอาจจะบอกว่าเอ้ยเรื่องนี้เขารู้แล้วแต่เขาอยากจะไปรู้เรื่องอื่นมากกว่าเรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือสิ่งสำคัญในการที่จะสร้างชุดฝึกอบรมคือต้องมีการสอบถามความต้องการของกลุ่มตัวอย่างของเราก่อน
อานะครับอันนี้นี่ก็เรียกว่าเริ่มจากความต้องการเรื่องจากปัญหา
ค่ะ ค่ะเริ่มจากความต้องการและปัญหา
นะครับก็นำไปสู่เรื่องของการวิจัยถ้าพูดถึงเรื่องของหน้าตาชุดฝึกอบรมทางไกลนะครับอาจารย์ศันสนีย์พอจะบอกท่านผู้ชมได้ไหมครับว่าเอ๊ะมันหน้าตายังไงประกอบด้วยส่วนอะไร
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆบ้าง
ค่ะสำหรับชุดฝึกอบรมทางไกลนะคะมันก็จะมีส่วนที่1คือ ตัวที่เขาเรียกว่าเป็นประมวลสาระ
ครับ
ก็คือตัวเนื้อหานั่นแหละค่ะแต่เราจะเรียกว่าเป็นประมวลสาระทีนี้ เขาก็จะมีการนำเสนอเนื้อหาสาระไปเสร็จแล้วสิ่งที่จะมาตรวจสอบว่าเด็กรู้เรื่องไหมก็จะใช้คู่กับแบบฝึกปฏิบัติซึ่ง เวลามันเป็นชุดมันจะต้องใช้คู่กัน
ครับ
ตัวเนื้อหากับตัวแบบฝึกทีนี้แบบฝึกมีอะไรบ้างเนื้อหานี่ก็คือประกอบด้วยเนื้อหาอย่างนั้นนะคะ แต่สิ่งสำคัญอยู่ที่แบบฝึกแบบฝึกนี้จะต้องมีส่วนที่เป็นแบบทดสอบก่อนเรียน นะคะแล้วก็มีกิจกรรมการเรียน ซึ่งจะต้องดีไซน์ออกมาให้เด็กเนี่ยมีความสนใจ กับเนื้อหาของเราแล้วก็ให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าสิ่งที่เขาทำลงไปในแบบฝึกเนี่ยเหมือนกับหนังสือแบบฝึกหัดนะคะมีเฉลยว่าเขาทำถูกไหม
ครับ อืม
นะคะแล้วท้ายที่สุดก็คือจะมีแบบทดสอบหลังเรียนเพื่อที่จะให้เขาเปรียบเทียบผลการเรียนของเขาแล้วก็จะต้องมีเฉลย ทั้งก่อนเรียนและหลังเรียน
อืม
อันนี้เป็นคือรูปร่างหน้าตาแล้วก็ต้องมีคู่มือด้วยอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
คู่มือว่าคุณเอาชุดนี้ไปใช้เนี่ยจะต้องปฏิบัติอย่างไรต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างเตรียมสถานที่อย่างไรเตรียมครูอย่างไรเตรียมนักเรียนอย่างไร นะคะอันนี้คือหน้าตาของตัวชุดจะประกอบด้วยส่วนประกอบดังนี้
ครับ
ค่ะ
แหมไปฟังที่อาจารย์ศันสนีย์ให้ข้อมูลมานี่คุณครูนี่มีความสำคัญมากเลยนะที่จะรันเรื่องของการใช้ชุดฝึกอบรมเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่า กิจกรรมก็มีส่วนสำคัญเพราะอย่างตอนที่ไปทดลองเนี่ย
ครับ
เนื่องจากว่าเด็กที่มาเรียน เป็นเด็กที่มีความสามารถทางการเรียนแตกต่างกันทักษะการอ่านก็แตกต่างกันแล้วก็เป็นโรงเรียนเหมือนกับเป็นโรงเรียนขยายโอกาสแล้วก็จะมีเด็กเรียนร่วมเยอะ
อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นตอนที่เราทดลองอยู่เนี่ย เด็กเรียนร่วมเนี่ยแน่นอนละเขาจะไม่มีความสามารถในการที่จะมาอ่านหรือว่าไม่มีสมาธิที่จะมาจดจ่ออยู่กับ เรื่องที่เรากำลังจะนำเสนอเนี่ยเราจะมีวิธีการอย่างไรหรือว่ามีกิจกรรมอะไรเสริมเข้าไปให้เด็กพวกนี้สามารถที่จะอยู่ร่วมกันในชั้นเรียนแล้วก็ ที่สำคัญคือให้เขาได้รับความรู้ที่เรากำลังจะส่งผ่านให้เขาเนี่ยได้รับความรู้ตรงนั้นด้วย นะคะ
ครับแล้วเด็กเรียนร่วมนี่เขาเป็นใครมาจากไหนครับ
เขาก็เป็นลูก ชาวบ้าน
อ๋อ
แถบนั้น
ครับ
แต่เขาก็จะต้องมาโรงเรียนนี่คะ ทีนี้กิจกรรมเนี่ยเราจะให้เขามาอ่านเนี่ยไม่ได้เราก็อาจจะต้องเป็นยกตัวอย่างเช่นสมมุติสถานการณ์ว่าถ้าเกิดสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเลือกเพื่อนในห้องก็ได้จะเลือกใคร
อา อา
แล้วเขาก็จะต้องไปเลือกมาเขาจะเลือกใครแล้วก็
ครับ
ต้องให้เหตุผลด้วยว่าทำไมต้องเลือกเพื่อนคนนี้
อืม
หรือไม่งั้นก็จะต้องจัดกิจกรรมแบบใหม่บอกว่าอ่ะเนี่ยน้ำจะท่วมแล้วนะ
ครับ
ให้เลือก สิ่งของหรือพวก สิ่งของที่สามารถนำติดตัวไปได้เนี่ย จะเอาอะไรบ้างแล้วทำไมถึงจะต้องเอาสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่งั้นก็เป็นกิจกรรมว่าให้เขาวาดภาพ
ครับ
ว่าอ่ะตอนนี้เนี่ย ป่าไม้เป็นอย่างไร แล้วถ้าหากว่าเคยเห็นอุทกภัยใช่ไหมอย่างน้ำท่วมอะไรพวกเนี้ยแล้วเกิดว่าน้ำท่วมไปเนี่ย มันน่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรหรือว่าภาพน้ำท่วมเนี่ยเป็นยังไงเขาก็จะวาดภาพสื่อออกมาในความคิดของเขาเพราะฉะนั้น
อืม
เด็กหลายคนก็จะไม่วาดภาพไม่ซ้ำกันไม่เหมือนกันเราก็จะได้ความคิด
ครับ
ที่หลากหลายแล้วก็ถามว่าแล้ว ภาพที่เขาอยากจะให้เป็นในบ้านเขาในหมู่บ้านเขาเนี่ยที่เขาอยากจะให้เป็นเนี่ยอยากจะให้เป็นอย่างไรเขาก็จะวาดป่าไม้วาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะถามเขาว่าแล้วทำอย่างไรถึงจะให้หมู่บ้านเราเป็นแบบนั้น
ครับ
เขาก็จะสื่อออกมาเป็นทางภาพ
อืม ครับแหมก็ดูกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์นะ
ค่ะ <laughs> แต่มันก็เหนื่อยเพราะว่า
<chuckles>
เราบางทีเราไม่อาจคาดเดาได้อะว่าเวลาเราไปทดลองจริงแล้วมันจะมีเด็กแบบไหนบ้าง
ครับ
ก็ต้องหาเป็นกิจกรรม
อืม อืม
กิจกรรมนี้เป็นส่วนสำคัญเพราะเราจะไปให้แต่ความรู้ไม่ได้ ความรู้ที่คิดว่าอ่านอ่านเขียนอ่านเขียนบางที ทำธรรมชาติของเด็กป.6 เนี่ยเขาไม่ได้จะมีสมาธิที่จะจดจ่ออยู่กับเนื้อหาที่เราจะไปสอนมากนัก
ครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรามีกิจกรรมให้เขาปุ๊บเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนุกกับเรื่องที่เรียน มาก ก็คือสลับกันนะคะบางทีเอาวาดรูปนะเอาหยุดหยุดตรงนี้ก่อน อ่ะเรามาเรียนเนื้อหานี้ต่อไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกกิจกรรมที่เราทำเนี่ยมันล้วนแล้วแต่มีความหมาย ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาทั้งสิ้น
ครับ
ค่ะ
ว่าแต่กิจกรรมที่อาจารย์พูดมาเนี่ยนะครับจริงๆแล้วอย่างเช่นยกตัวอย่างวาดภาพเนี่ยควรจะต้องมีเขาเรียกว่ากระดาษมีเขาเรียกว่าดินสอ
ค่ะ ใช่ ใช่
สีด้วยหรือเปล่าอะไรทำนองเนี้ย
อันนี้ต้องเตรียมไปให้
<laughs> อ๋องั้นเลยเหรอครับ
<laughs> ใช่ค่ะต้องเตรียมไปแล้วก็บอกว่าอ่ะประกวดกัน
อา
อ่ะเสร็จแล้วอ่ะรางวัลที่ได้ก็คือสีที่ให้เขานั่นแหละ ก็ให้เป็นรางวัลไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องเตรียมกระดาษเตรียมดินสอสีเตรียม
อ๋อ ครับ
อุปกรณ์เครื่องเขียนที่จะทำให้เขาแบบมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเรียน
อืม
ไม่งั้นก็จะกลายเป็นว่าเขาก็จะไม่ได้รับความรู้ที่เราอยากจะให้
ครับ อาดังนั้นคุณครูก็จะต้องมีการวางแผนเตรียมความพร้อมนะ
ใช่ใช่ค่ะเตรียมความพร้อมว่าถ้าหากว่าเด็กไม่มีทักษะทางด้านการอ่านอย่างเงี้ยเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไร
อืม
เด็กเรียนร่วมจะใช้กิจกรรมอย่างไรที่จะทำให้เด็กปกติก็เรียนสนุกเด็กเรียนร่วมก็เรียนได้นะคะ
ครับ อืม
เพราะไม่งั้นนะเด็กบางคนสมาธิสั้นเขาก็ไม่เรียนละนอกจากไม่เรียนนะไม่ว่านะจะไปกวนเพื่อนด้วย
ครับ ครับ อ๋อ
อันนี้ก็จะมี
ครับ
ค่ะ
อืมก็เป็นข้อสังเกตนะ
ใช่เป็นข้อสังเกต
ที่ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ก่อนที่จะไปถึงผลนะครับถามอาจารย์ศัสนีในเรื่องของ
ค่ะ
ผมแตะๆระเบียบวิธีวิจัยนะครับเอาผมถามว่าการทำเรียกว่างานวิจัยหรือการทำชุดฝึกอบรมทำนองเนี้ย
อืม ค่ะ
ยากไหมครับ
มันก็มีความยากตรงที่ว่าเนื้อไอ้เครื่องมือมันมีหลายชิ้น
อา ครับ
แล้วเครื่องมือแต่ละอย่างที่อยู่ในชุดเนี่ยเราจะต้องไปหาประสิทธิภาพ ทุกๆอย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างตัวชุดเนี่ยเมื่อเราสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมคะเมื่อเราสร้างเสร็จนี้เรายังไม่สามารถที่จะไปทดลองใช้ได้นะ
ครับ
เราจะต้องเอาไปทดลอง กับเด็ก สามคนก่อนถ้าระเบียบวิธีวิจัยในการที่เราสร้างชุดฝึกอบรมขึ้นมาแล้วเราจะต้องหาประสิทธิภาพของตัวชุดมันจะต้องประกอบด้วย3 step คือการ try out ก็คือทดลองแบบเดี่ยวก่อน
ครับ
แบบเดี่ยวนี่หมายถึงไม่ใช่ทดลองคนเดียวนะทดลองกับเด็กที่มีความสามารถ เก่งปานกลางแล้วก็อ่อน นะคะอย่างละ1คนก็คือ3คน
ครับ
นะคะแล้วก็ดูว่าผลเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็มาปรับปรุงแก้ไขถามว่าเอ๊ะแล้วเราเอาเด็กเก่งมาอย่างเดียวไม่ได้เหรอหรือเอาเด็กอ่อนมาอย่างเดียวไม่ได้เหรอ
อา
ไม่ได้เพราะว่า
ครับ
สไตล์การเรียนของเด็กเก่งก็จะเป็นอย่างหนึ่ง เด็กอ่อนก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นพอเรารู้แล้วว่าเด็กอ่อนเรียนอย่างเงี้ยมีข้อมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีปัญหาอะไรไหม
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นคำพูดคำหนึ่งเนี่ยเด็กอ่อนไม่เข้าใจละ
ครับ
เราก็จะต้องมาปรับ หรือเด็กเก่งเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจะต้องดีไซน์กิจกรรมอะไรยังไงให้เขามันจะเป็นตัวสะท้อนบอกเราว่าในการทดลองแบบเดียวเราจะต้องไปปรับปรุงแก้ไขอย่างไร แล้วเราก็หลังจากปรับปรุงแก้ไขเสร็จเราก็มาทดลองแบบกลุ่ม แบบกลุ่มก็ประมาณเด็ก9คนนะคะก็เก่ง3คน
ครับ
ปานกลาง3คนแล้วก็อ่อน3คน แล้วก็ทำเหมือนเดิมเหมือนตอนทดลองแบบเดี่ยว
ครับ
เสร็จแล้วก็เอาไป ทดลองใช้จริง เอาไปทดลองแบบภาคสนามค่ะ
ครับ
แบบภาคสนามที่อาจจะเป็นหนึ่งห้องเรียนก็30คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ตรงนั้นคือตัวชุด แต่ ภายในชุดเนี่ยก็จะต้องมี แบบทดสอบก่อนและหลังเรียนหรือหลังก่อนและหลังการฝึกอบรม
ครับ
ซึ่งก็จะต้องเอาไปหาค่าความยากง่ายอำนาจจำแนกค่าความเชื่อมั่น อ่ะมันจะมี step ของการสร้างเครื่องมือตรงนี้เยอะ ซึ่งบางครั้งมันก็อาจจะทำให้นักวิจัยบอกโอ้โหทำไมมันแบบว่ามันหลายขั้นตอนจังนะคะมันจะยุ่งแค่ส่วนตรงนี้แต่พอเราได้ชุดออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าชุดเรามีประสิทธิภาพมันคือเราก็รู้สึกเราก็รู้สึก happy นะที่แบบว่าชุดเรามันใช้ประโยชน์ได้จริงๆ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับและในส่วนของการสุ่มเด็กนะครับว่าเอ๊ะเด็กคนไหนอ่อนปานกลางหรือเก่งเนี่ยมีหลักในการจับไหมครับ
อ๋อมีค่ะ เราจะใช้ผลการเรียนของเด็ก
อืม
ยกตัวอย่างเช่นตอนที่ทดลองเนี่ยทดลองกับเด็กป.6 ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะแบ่งเด็กเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่า
ครับ
เด็กเก่งเนี่ยจะต้องเก่งในวิชาสังคม สังคมศึกษานะคะเพราะว่าเนื้อหามันเกี่ยวข้องกับสังคมเราจะไม่เอา GPA ทั้งหมดของเด็กมาเป็นตัวแบ่งเพราะว่าเด็กเก่งบางคนเนี่ยสมมติว่าเก่งวิชาสังคมจริง
ครับ
แต่บางทีเขาเวลา GPA รวมเนี่ย เขาอาจจะไปได้ ไปอยู่กลุ่มเด็กอ่อนก็ได้เพราะเขาเก่งแค่วิชาเดียวไงคะแต่ถ้าเอา GPA รวมเนี่ยปรากฏว่าเขาวิชาอื่นเขาอ่อนหมดเลยแต่เขาเก่งวิชานี้เราก็จะได้คนเก่งที่ไม่ได้เก่งแบบแท้จริงเราก็จะดูผลการเรียนที่ผ่านมาแล้วก็เอาแบ่งเป็นเก่งปานกลางอ่อนโดยดูผลการเรียนจากป .5
อื
เทอมที่ผ่านมานะคะมาแบ่งเด็ก
ม ครับ
ค่ะ
อืมก็มีหลักในการจัดการเหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่มันจะต้องมีหลักในการจัดการว่าเราจะแบ่งยังไง
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วลักษณะของชุดฝึกอบรมทางไกลนี่จะต้องมีการเขาเรียกว่าให้ผู้เชี่ยวชาญ
ใช่เออใช่ใช่ค่ะ
ในการดูตรวจสอบใช่ไหมครับ
ต้องก่อนที่เราจะไปทดสอบแบบเดี่ยว
ครับ
แบบเดี่ยวแบบกลุ่มแบบภาคสนามนี้จะต้องผ่านผู้เชี่ยวชาญก่อนถ้าเป็นตัวชุดเนี่ยก็จะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคโน
ครับ
นะคะด้านเทคโนโลยีทางการศึกษาเนี่ยเป็นคนดูแล้วทางด้านเนื้อหาที่อยู่ในตัวชุดเนี่ยก็จะให้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านวัดผล ด้านเนื้อหาดูด้านเนื้อหานะคะส่วนข้อสอบเนี่ยก่อนและหลังเรียนเนี่ยให้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านวัดผลเป็นคนประเมิน
ครับ อืม ครับ
ค่ะแล้วถึงจะเอาไปทดลอง
อาครับก็ครบถ้วนเนาะมีการทำ
ค่ะ
IOC ด้วย
ใช่มีการทำ
นะครับ
IOC ด้วยค่ะ
อานะครับก็ถือว่าเป็นแบบมาตรฐานที่น่าใช้ทีเดียว
<laughs>
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องผลบ้างครับอาจารย์นะครับผลผมถามว่าหลังจากที่
ค่ะ
แบบนี้นะครับมีการเขาเรียกว่าก่อนใช้และหลังใช้มีความแตกต่างกันไหมครับ
อืม มีความแตกต่างกันค่ะเพราะว่า คะแนนเนี่ยค่าคะแนนเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกอยู่แล้วว่าหลังเรียนเนี่ย
ครับ
ดีกว่าก่อนเรียนนะคะมีความแตกต่างกัน
ครับ
ทีนี้เนี่ยไอส่วนที่มันมีความแตกต่างกันเนี่ยเราก็วัดจากตัวความรู้ที่เด็กจะได้รับเรื่องความรู้นี่เป็นอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะว่าความรู้ที่เราไปวัดเนี่ยมันเป็นความรู้ที่เด็กรู้มาก่อนหรือเปล่า
ครับ
ถ้าเด็กรู้มาก่อนที่จะมาเรียนเนื้อหาเรานี่ก็ไม่ใช่ละ
อ๋อ
มันต้องเป็นเนื้อหาที่เด็กเขายังไม่มีความรู้ในตรงนั้นมาก่อน
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นการเลือกเนื้อหานี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เวลาที่เราจะไปทดลองเนี่ยเราจะต้องเลือกช่วงเวลาให้มันเหมาะสมอย่างเช่นว่าเนื้อหาตรงนี้ เด็กป.6 เนี่ยจะเรียนในสมมติว่าเรียนในสัปดาห์ที่
ครับ
10ถ้าเกิดเราไปทดลองในสัปดาห์ที่12แสดงว่า เด็กเนี่ยเกิดความรู้ละแต่ไม่ได้เกิดความรู้จากชุดของเราเพราะเด็กเขาเรียนในห้องเรียนเขามาแล้ว
อืม ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาทดลองก่อนที่เด็กจะเรียนจริง
ครับ
ในก่อนเรียนจริงในห้องเรียนของเขา
อืมอ๋อก็มีหลักในการที่
มันมีหลั
<laughs> หลักการในการ
กเยอะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าพูดถึงว่างานวิจัยนี้นะครับมีความโดดเด่นนะครับจะบอกท่านผู้ชมวันนี้หน่อยว่ามีความโดดเด่นในเรื่องอะไรบ้าง
ความโดดเด่นล่ะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของเนื้อหาที่เลือกมาใช้ว่ามันสามารถที่จะเอามาใช้ได้จริงแล้วก็เป็นประโยชน์ที่นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ว่าถ้าเกิดว่าเกิดอุทกภัยจริงๆเนี่ยเด็กจะต้องทำอย่างไรนะคะแล้วก็เด็กเขาจะรู้สึกว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาเนี่ย รักในหมู่บ้านของเขาแล้วเขาก็ไม่อยากจะให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเวลาน้ำป่าไหลหลากหรือเกิดอุทกภัยขึ้นมาเนี่ยมันเกิดความสูญเสียซึ่งมันไม่อาจจะประเมินค่าได้แล้วพื้นที่ที่เกิดเนี่ยคือมันเกิดประจำ มันอาจจะด้วยพื้นที่ของเขาอย่างอำเภอวังชิ้นเนี่ย
ครับ
มันปฏิเสธไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในบริเวณหุบเขา
อืม
ซึ่งเวลาดินถล่มเนี่ยพื้นที่รับน้ำพื้นที่แรกก็คืออำเภอที่เขาอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องรู้แล้วว่า จะต้องอนุรักษ์ พื้นที่ตัวเองอย่างไรเพื่อที่จะไม่ให้เกิดอุทกภัยอย่างนี้ขึ้นหรือถ้าเกิดก็มีผลกระทบให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้
อานะครับเขาก็ต้องได้ตระหนักนะว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญสำหรับเขา
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะในการทำชุดฝึกอบรมทางไกลเนี่ยครับคิดว่าต้องมีปัญหาแน่ๆแหละครับอยากจะบอกหน่อยได้ไหมครับว่าปัญหาต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วจะแก้ไขมันยังไง
ก็อย่างที่เรียนให้ทราบในรายการละว่า
ครับ
ตัวกลุ่มตัวอย่างนี้มีความสำคัญเพราะว่า เวลาที่เราออกแบบชุดฝึกอบรมเนี่ย ถ้าเราออกแบบให้กับเด็กในเมือง
ครับ
คุณลักษณะของเด็กในเมืองก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
เขาก็ไม่ได้แบบว่ามีความสามารถ คือความสามารถจะแตกต่างกันอยู่แล้วอะค่ะเราก็จะต้อง พยายามออกแบบกิจกรรมเนี่ย ให้ใช้ได้กับทุกคน ไม่ใช่ว่าพอเราไปถึงพื้นที่ปั๊บเนี่ยเราเห็นเด็กเป็นแบบนี้แล้วเราบอกเอ้ยงั้นออกไปก่อนออกไปก่อนไม่เอาเข้ามาในห้องในกลุ่มทดลองเราไม่ได้
อา ครับ
เพราะว่าการเรียนการสอนในความเป็นจริงแล้วเราไม่อาจปฏิเสธกลุ่มเด็กกลุ่มนี้ได้ เขาก็จะต้องเรียนร่วมอยู่กับกลุ่มเด็กเรียนปกติ เพราะฉะนั้นการออกแบบกิจกรรมนี้เป็นส่วนสำคัญ
อืม อ๋อนะครับน่าจะเป็นประโยชน์เพราะใช้ได้กับทุกกลุ่มเลยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อาครับถ้าพูดถึงในเรื่องของ ถ้าหากว่าท่านที่ชมรายการของเราในวันนี้นะครับอยากจะไปทำงานวิจัยหรือออกแบบชุดฝึกอบรมแบบนี้บ้างเนี่ยนะครับจะมีการแนะนำยังไงหรือต่อยอดยังไงครับ
การต่อยอดเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของลองคิดว่า จริงๆแล้วเนี่ยชุดนี้เนี่ยมันสามารถที่จะต่อยอดได้ละสมมุติว่าเอาไปเปลี่ยนเนื้อหาอย่างนี้ก็ได้แต่อยากจะให้เขาคิดตัวกิจกรรมที่มาใช้
ครับ
ในชุดมากกว่าค่ะว่าลองให้เป็นลักษณะของการเรียนแบบกลุ่มซิ ว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างการเรียนแบบกลุ่มหรือถ้าหากว่าเอาไปใช้ในพื้นที่ ที่มีความ ที่มีศักยภาพทางด้านระบบเครือข่ายก็อาจจะดีไซน์ชุดนี้ขึ้นไปไว้ในระบบเครือข่ายจะได้เรียกใช้ที่ไหนก็ได้เป็นการต่อยอดที่เป็นในขั้นต่อไปคือเอาไปไว้ในคอมพิวเตอร์
อืม
นะคะมันก็จะต่อยอดได้เป็นในลักษณะแบบนี้
อืม ครับถ้าพูดถึงเรื่องของการต่อยอดนะครับผมเปลี่ยนอย่างเช่นอุทกภัยเนี่ยเป็นอัคคีภัยเนี่ย
ค่ะ อืม
จะสามารถทำได้ไหม
<laughs> ทำได้ค่ะ ซึ่งงานวิจัยต่อจากงานวิจัยชิ้นนี้ที่ตัวเองทำอยู่ ก็เป็นในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ก็ทำเป็นชุดการเรียนอิเล็กทรอนิกส์
อ๋อ ครับ
ซึ่ง มันก็จะไม่ใช่เป็นแบบกระดาษเป็นทำจากพวกกระดาษพวกนี้ละ มันจะกลายไปเป็นอยู่บนระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์
อืม
ซึ่งนี่ก็เป็นงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่
อ๋อครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่สอดคล้องและสามารถทำได้นะ
ทำได้ค่ะทำได้ เนื้อหาเนี่ยทำได้
ครับเอาละครับในช่วงสุดท้ายนี้ก่อนจากกันนะครับให้อาจารย์ศัสนีได้ ฝากข้อคิดในการทำเกี่ยวกับชุดฝึกอบรมทางไกลหรืองานวิจัยประเภทนี้นะครับแล้วก็อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมเชิญเลยครับ
ค่ะก็อยากจะฝากสำหรับคนที่เป็นครูนะคะว่าการที่ในฐานะที่เราเป็นครูเนี่ยเราควรที่จะหาวิธีการหรือว่าหาสื่อที่มันเหมาะสมกับเด็กแล้วก็สามารถที่จะส่งผ่านความรู้ให้กับเด็กทุกๆคนได้มีโอกาสในการเรียนได้เท่าเทียมกันได้เสมอภาคกันนะคะอยากจะฝากอาจารย์ไว้ตรงนี้ค่ะ
ครับก็ดูแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ไม่ยากเกินนะครับ
ค่ะ
ครับก็เป็นเรื่องราวที่ดีทีเดียวการพูดคุยในวันนี้ก็ได้สาระมากมายทีเดียวครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมสนใจเกี่ยวกับการพัฒนาชุดฝึกอบรมทางไกลในเรื่องราวเหล่านี้นะครับก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายพัฒนาและเผยแพร่งานวิจัยสถาบันวิจัยและพัฒนา ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏที่หน้าจอนี้นะครับ วันนี้เวลาของรายการก็หมดลงเพียงเท่านี้ครับ ต้องขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศัสนีสังสรรค์อนันต์นะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการ
ค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ยินดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ